เอามาให้น้ำแดงเอามาให้น้ำแดง
รายได้
สวัสดีครับผม
ได้ก็มันมีรายได้กะใจบอก
ชาติอยู่น่ะ
ไปแป๊บนึง กินน้ำอยู่ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับครูไก่
สวัสดีครับ
มันได้แค่เปอร์เซ็นต์หรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ไก่
รสชาติเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราอยู่บ้านของคุณแม่
ไหนคุณแม่กับคุณพ่อ
คุณแม่กับคุณพ่อที่อยู่
คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
อ่า
เชียงใหม่
เชียงใหม่ บุญฮอดจอดถึงอีดีพี่น้องจะได้มาพอกันครับ กับแม่แม่บอกว่า
บอก แม่จะได้ฟังหูเรื่องน้ำบอก
แมน
สาสา
แม่หู
คุณ แม่บอกว่าแม่พูดเร็วแม่ฟังแม่ฟังไม่ทันเอารอครูไก่ก่อน
นี่ครับพี่น้องอาหารการกินแบบมากมายหลายอย่างแม่แล้วเตรียมไว้
อยู่นี่นี่เอง
คุณแม่กับคุณพ่อ
อะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้มึงไปเอาโทรศัพท์ให้เขาค่ะ
เตรียมไว้ให้รอครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีคร
นี่แหัละครับ
บ
ใจดีดีพ่อกับแม่นี่ใจดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่มือหูข้าวแล้วแม่ทักหาว่าคู่ไก่สิพากันมาเที่ยว
จะมา เที่ยวอืม
อ่าเชียงใหม่บ่ลูกมาพักบ้านแม่ก็ได้เด้อว่าซั่นจะเป็นดีครับครับพี่น้องนี่ล่ะมาหอดแล้วเบิงตามนี้เลยครับแล้วอยู่ในกิน
แล้วคุณแม่ฟังอีสานเร็วๆไม่รู้เรื่องด้วยนะ
แมนแต่ว่า
ก็สอบเบิงเฮ้า
แต่ว่าแม่แม่แม่ฟังอ่ารู้เรื่องอยู่
ก็พูดจ้าจ้า
แต่ว่าต้องบอกช้าๆพูดช้าๆแม่แม่สิเว้ารู้เรื่องนี่เบิ่งพี่น้อง
ว่าช้าๆอืม
อันนี้แม่เขาเอิ้นนี่ยังกันนี่แม่
อ่า
เขาเรียกอะไร
ยำ
ผักส้มยำจ้ะ
ผักส้มยำครับพี่น้องนี่
ผักส้มยำ
ส้มยำผักดองย
ผักดองยำ
เออผส
ำ น้ำ
ล่าสุดพี่น้องเผยลืมกดไทย
อันนี้น้ำพริกอ่องน้ำ
หืม
ลืมกดไทยเมื่อกี้นี่
พริก
อ๋อก็บากอ่ะ
แมนนี่ลืมกดไทย
ฮะ
อ๋อ เอามาแนะนำเมนูอาหารเหนือแต่ละอย่าง
มาแนะนำเมนูอาหารนะครับ พี่น้องนี่ ขอบพระคุณคุณแม่และคุณพ่อใจดีนะครับ
มี ส้มมีแค่หม
พี่น้อง
ู
ให้มาพัก ให้มาพักแล้วบ่แล้วเฮ็ดแล้วอยู่ในกิน
แล้วกินอีกอ่ะ
ไว้ให้อีกครับพี่น้อง มากมายหลายหลายอย่างพ่อบ่ต้องเก่งใจบ่ลูกเด้อพ่อกินเลย
เนี่ย
แม่ก็กินเลย พ่อกับแม่สิอายกินนะครับ พี่น้อง
ก็กินอย่างเดียว
จะแม่นใจดีใจดีครับ บุญฮอดจอดถึงกันอีหลีจังได้มาฮอดมาถึงกันเด้ครับ พี่น้องบ่เป็นธรรมดาเด้
มันมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
ใช่ เป็นไปได้ยากมากเลย
เอฟเอฟอยู่จังหวัดไหนจ้ะ
อยู่โคราชครับ
นี่
ไก่
ลูกเป็นคนขอนแก่น
ขอนแก่นต่อ
อันนี้ปลาจีน
ปาจีน
ปราจีน
บุรีอันนั้น
ปราจีน
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีสี่คนสี่จังหวัด
โอ้อุบล
คนอุบลฮะ
ได้มาพอกันได้ยังไงพี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าได้มาพอกับพ่อกับแม่อยู่ที่เชียงใหม่
น่าจะอยู่ไกลกว่าหมู่แล้วอุบลเนี่ย
แมนดีใจอีดีเห็นแม่ทักมาว่า
ฉบับผักอีตอไก่กระมัว
ลูกสิไปเที่ยวสิมาเที่ยวเชียงใหม่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าแม่เราว่าแม่นอยู่ครับก็เลยว่าสิแม่ว่ามามาพักก็ได้เด้อมานอนเฮียนบ้านแม่ก็ได้ว่าซั่นก็เลยได้มานี่แหละครับพี่น้องบุญฮอดจอดถึงกันอีหลีมาฮอดแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่ได้กินหมองหลับหมองนอนก็เฮ็ดไว้ให้
อืม
ให้เลือกเลยเด้พี่น้องแม่บอกว่าเลือกเลย จะนอนไหนก็นอนได้นอนข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้
เราฟังอยู่เรื่อง
พ่อพ่อกับแม่อยู่สองคน
หรือจะนอนห้องก็ได้
คงประสะดวกเหมือนเพิ่นไปนอนบนรีสอร์ทแต่คืนนี้
แม่นครับ
อืม
ดีอกดีใจพี่น้อง
จะตื่นมากี่โมงแล้วจะตื่นมาดูหมอกตอนเช้าตื่นอีกทีสิบเอ็ดโมง
ตั้งนาฬิกาแม่ตีห้าครึ่ง
อากาศดีสิ
ตั้งนาฬิกาได้ว่าตื่นสิบโมง
รับดีขนาด
แล้วอยู่ได้กิน อันนี้แคมเมนบ้านเขาก็สิเอิ่นสมหมูเนาะพี่น้อง
สมู
แต่ถ้า
เป็นหมู
เรียกว่าจิ้นส้ม
อยู่ เชียงใหม่เอิ่นหยังแม่
จิ้นส้มหม้ออันนี้แบบนี้อันน้องว่าจิ้นส้มหม้อจ้ะ
กินส้มมอ
อ๋อกินสมมอ
จิ้นส้มหม้อเจ้า
หม้อกับง่วนไหมโอ้ย
นี่
อุ้ยไม่ใช่มันหมู
หมู
นึกว่ามอมอไหม
อันนี้ได้ไหมอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้น้ำพริกอ่องเจ้า
อ่องเจ้า
น้ำพริกอ่องเจ้า
น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องเฉยๆไม่ใช่อ่องเจ้า
น้ำพริกอ่อง เออ
ต้องคอย
เออ
น้ำพริกอ่องค่อย
อันนี้ อันนี้ตำบักฮงสโนบีตำเอง
นี่นี่ ทำมือ ทำมือคู่ไก่หน่อยเดียวได้ละ
ป
ป้า
โห
าดเฮ็ดขนาดเฮ็ดน้อยเดียวเลยเนี่ยพี่น้องแม่แล้วบอกว่าเฮ็ดว่าเฮ็ดน้อยเดียว
เต็มหม้อ เต็มหม้อจ้ะ
เจ้า
เต็มหมอซิได้ฮอกับคอนแกนนะพี่น้อง
แม่เราบอกแม่เราจะห่อแหซื้อห่อกลับขอนแก่น
ห่อขึ้นเครื่องเจ้าเนี่ย
ซิได้ฮอกับบ้านแพงนำ
เออเสียไป
อืม
จ้าเองก็
เจ้า
เจ้าแม่เขาว่าเจ้านี่ก็คือว่า
เจ้ากับคอย
เจ้า
ค่ะ
เจ้านี่คือหมายถึงว่าใครเป็นเฮาก็สิเป็นข้าหรือครับแม่นบ่
ก็ ถ้าถ้าถ้าดั้งเดิมของยันกำโบราณนี่ไม่ใช่เจ้านะเจ้ามันจะจอจานไม่โทสระอาวอ
อืม จาน อาวอ
บ่
แหวน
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 เดิมเดิมนี่
เจ้า
มันต้องเจ้า
เป็นต้องเจ้าเจ้าก็คือสระเอจอจานไม่โทสระอา
จอจานไม่โทสระอา
ถ้า
นี่ละถูก
อ๋อ
เป็นเจ้าอีสานก็คือ
ต้อง
เจ้า
เจ้าข่อย
เจ้าคอย
เจ้าคอยคอยเจ้า
เออเจ้าข่อย
เออ
อันนี้ข้าเจ้าข้าเจ้า
อืม
อ๋อเป็นข้าเจ้า
อันนั้นเจ้า อันนั้นเจ้า
ข้าเจ้า
อันนั้นเจ้าคอย
อันนี้คอย
เออนี่คอย
อันนี้ว่าเจ้านั่นน่ะเจ้า
คอยเจ้า
เจ้าอันนั้นเจ้านี่คอยนี่
คอยนี่เจ้า
เจ้าเมียเจ้าอันนี้คอยด้วยนี่
อันนี้เป็นมุกเหรอ
เออ
เปล่า
เตรียมกัน
งงจริงๆ
แอบแอบเดี๋ยวแอบไปเตรียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
อันนี้งงจริง
อันนี้แอบไปเตรียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่นัดเลย
ได้จริงงงจริง
ตอนแรกพ่อแล้วก็ว่าจะกินเขาไปว่า
อ้าวยังไม่ได้เอาเราอันข้าวเงี้ยวข้าว
แม่ แรกๆพ่อบอกว่าพ่อกำลังกิน พ่อกำลังหิวเลยนะ
อืม
แบบว่าจะกินเขาแบบเต็มที่อ่ะพ่อแต่ว่าลูกๆจับกล้องขึ้นมาพ่อแทบจะไม่อยากเลย
อ่ะ slow slow
พ่อจะวิ่งหนีแล้วเมื่อกี้นี่
เอา
ข้าวกันข้าวกันจีนยังไม่ได้ดูเลยนะถ้าคนดูอ่ะถ้าเขามา
อืม พ่อก็เต็มที่เลย
ถ้า
พ่อก็เต็มที่แม่ก็เต็มที่
มาเชียงใหม่ต้องกินข้าวกันจีนอย่างนี้
เนี่ย
อ่า
ครับ
อันนี้กินไปแล้วหมดแล้วห่อหนึ่ง
อันนี้เป็น
อ๋อ
หมดแล้วหอหนึ่ง
ห่อนี่เขาเรียกอะไรแม่
ข้าวกันจีน
เฮ็ดแนวกินไปทา
ข้าวกัน
ข้าวกันจีนหรือส้มข้าว
กันจีน
ข้าวกัน
กินกิน
กัน
กัน
กิน
กันจีน
กันจีน
กัน
จีนกันจีนจีน
กินก็คือเนื้อ
กันจีน
จีนก็คือหมูเนี่ยเรา
อืม
อ๋อ
มา
รสชาติคล้ายๆข้าวต้ม
หมูผสม
นี่
บอ
หมู
พี่น้อง
มันหอมคือข้าวต้ม
ผสมเลือเลือด
แต่ว่ามันมันมัน
ข้าวส้มเออข้าวเหรอ
มันคล้ายข้าวต้มอืม
ข้าวส้มเงี้ยว
แล้วจะกินกับอะไรแม่
ข้าวเงี้ยวเนี่ยเป็นว่าข้าวเงี้ยว
ก็นี่ไง
อืม
เนี่ยกินกับ
ก็จะให้กินกับ
นี่กับ เอ่อกระเออกระเทียม
เออ นี่นี่นี่เครื่องนี่
กระเทียมเจียว
เจียว
อ๋อนี่กินกับ
แล้วก็
แล้วก็
หอม
แล้วก็มีผักด้วยใช่
กระเทียมเจียว
พริกทอด
ไหมพ่อ
อ่านี่ไง
พริกทอดอีกพริกทอด
นี
มี
อีก
พริก่ทอด
หอมมีพริกทอด
ต้องมีพริกทอดอีก
โอ้จะเป็นดีครับพี่น้องดี
อ่าพริกทอดแอบอยู่ตรงนี้อ่ะ
ดีอีหลี
ทอด
แล้วกับมูลูกกับบ่มีหยังมาฝากเนาะ
แม่หนูขอก็ได้นะ
บ่มีหยังมาฝากพ่อกับแม่เลย
เป็นยังมาเป็นโอ้ยยกกระดานยกกระดาน
ได้ก็จริง
อ๋อ
หายกระดาน
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาลืมซื้อของมาฝากแม่แล้ว
คือ เดี๋ยวนี้ขึ้น เดี๋ยวนี้ขึ้นเยอะแม่ซื้อ
โอ้ยเป็นยัง
อืม
ตั้งแต่ตอนนั่นประมาณ
เขาขายกันยังไงนี่แม่
ห่อห้าบาท ตอนนี้สิบแปดบาท
โอ้
โอ้ห่อละสิบแปดบาท
ห่อละสิบแปดบาทพี่น้อง
และถ้าคนกรุงเทพมาเขาเลยต้องหากินอย่างนี้ คนต่างจังหวัดมา
อืม
คันแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นข้าวข้าวห่อหมกเนาะข้าวห่อหมก
มันจะเหมือน
แม่หนูขอก็ได้แม่ไม่ต้องเก็บหนูขอ
เนอะ
โอ้
กินเลยลูกกินเลยเอาให้อิ่มไปเลยลูกต่อ
นึกว่ากระดาษ
กินเยอะมาก
เนี่ยเครื่องเคียงมันจะอยู่ตรงตรงหน้าป่อ
มีนี่
ปั้นข้าวเหนียวปั้นเท่านี้ฮาร์ดบีทกินหมดแล้วว่า
แล้วก็
อืม
แล้วจำนี้ ตามฮาร์ดบีทไม่ทันเลย
ป้าอุ้ยอีหลี
หวี
เออ
จริง ๆอ่ะแบ่งให้มันมีสารมันมีสามปันแบบไงๆเลยเอฟให้เธอปันหนึ่งสโนบีดปันหนึ่งน้องตอปัน
เหลือเท่านี้ค่ะ
โน่นโน่น
หนึ่ง แต่ดูสโนบีดกินพี่น้องเหลืออยู่คำเดียว
เหลือแค่เนี้ย
ไม่หนูเป็นคนหนูเป็นคนกินข้าวเยอะ
เกินจริงแล
เป็นค้นที่กินข้าว
ว
เมื่อกี้ถุงใหญ่มากเลยดิ
เยอะ
เออ
นี่นี่มีอีกแม่ข้าว
อืม
นี่
โอ้แม่ลงตรงนี้เลยค่ะ
แม่อย่าเพิ่งลง
นี่
หนูจะชิมอันนั่น
โอ้
ในไส้อั่วนี่ไส้อั่วยังไม่ได้ดู
มันหลายอย่างหลาย มีไส้อั่ว
ไส้อั่วยังไม่ชิมเลย ชิมยัง
นี่ไส้อั่วพี่น้อง
ชิม
ชิมแล้วอร่อย
ชิมละ
ไส้อั่วนี่เคยเคยอยู่มีน้องเอาเอาเคยเอาไปฝาก
ทำจากเนื้ออะไรคะ
เนี่ย
เพิ่นอยู่เป้อยู่จังหวัด
หมู
เนื้อหมู
เป้
กินไหมลองชิมดูสิ
อืม
อืม
ติดใจ
ถ้าของดำรงนี่แม่ไปซื้อให้แต่คนมันติดคุณก็ชอบเนาะของดำรงนี่นะ
เป็นยังไงโซเลบโซเลบ
ละเอียดเลย
อ่ะโชว์โชว์ไม่ที่การมาโชว์เล็บ
ชื่อ
ก็เหมือนเขาเขาว่าของดำรงคือรสมันจะมันจะอ่อน
อืม
สำลูกสำหรับลูกเขานี่คือต้องเอาเพชรหน่อย
อันนี้ก็ น้ำพริกหนุ่มนะคะกินกับกากหมู
ไอ้แต่ไข่กบอัวห่อหนอ
อืม
ฮะ
มันคือมันเป็นยังไงรสชาติ
ให้ความหอมมันมันยังเหมือนกบอวดบานเท่าเห็นไหม
กบอะไร
กบ
กบ
กบอวดไหม
กบอั่วแปลว่าอะไร
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
คืออะไรกบที่มันถอดหนังถอดอะไรออกอ่ะแล้วมันเอายัดไส้เข้าไปไง
ไม่เคยกิน
อ่ายัดใส่แล้วไปปิ้งเออ
อ๋อ
แล้วไปปิ้งกินนะ
โอ
ไม่รู้มันไม่เคย
้
อ๋อเครื่องมันก็เหมือน
กินไม่
ไม่เคยมีอยู่บ้านอยู่บ้านบ่มีเด้
กัน
ไม่หนูไม่กิน
อ
เครื่องเหมือนกัน
กบ
อืมถ้าย่างก็ย่างไปซื้อบ่มีหยังมายัดมาหยังสิเป็นเป็นประมาณนั้น
อืม
โอ้จะเคยอยากกินกบ กบกบ
กบอัว
กบยัดใส่
กบยัดไส้นั่นแหละ
อ้ายพี่น้องเสียบมีแต่แนวเสียบๆนะครับ
มัน
ก็ใช้มือนะคะ
พี่น้อง
ไม่ต้องทำให้อยู่ใน
ลูกเอาหรือยัง
ขอ
ในเบอร์
ข้าวข้าวเหนียวอ่ะ
ใช้มือ
นี่
นี่
ที่ไหนล่ะ
อันนี้ถูกใจท่านยศที่สุดเลยนี่
บ้านเฮาก็สิสมสมหมูเนาะบ้านเฮาก็สิเอิ้นสมหมู
สมหมู
ส้มหมูมาแล้วเรียก
อืม ดีใจ
แซ่บ
บุญฮอดจอดถึงจะได้มาพ้อกันพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างทีมต่างคนต่างหม่อง อีสานกับเหนือบ่แม่นธรรมดาดิ
เหนือ แมน
ไปใส่ไปนี่หอมเจียว
ได้แล้วครับเนี่ยอันนี้เรียก
นี่เหรอนี่มันจะมีพริก
จีแคป
ฮะ
เอา
จีแคป
แล้วเขาจะ
จิตแคบ
นี่แล้วเขากินกับหอมหัวใหญ่
บ่แม่น
ใช่ไหม
งอคนจะกัดแล้ว
แคบบิ๊ก
เออมันเป็นยัง
เอิ้นบ่แคบพิกแคบพิก
ไม่กินเลย
แล้วกินก็แตงกวา
นัดกันก่อน
แคบพิก
นัดกันก่อนจะเล่นอะไรนัดกันก่อน แม่เดี๋ยวมันจะแป๊ก
อืมพ่อจัดเต็มที่เลยเด้อพ่อเด้ออย่าเกรงใจหมู่ลูกเด้อ
สบายสบาย สบายสบาย
กินเลยหมู่ลูกบ่รบกวน
โอ้ย
หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน
ทิชชู่
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้มีโปรแกรมไปไหนแม่ก็ยัง
มื้ออื่นก็
พรุ่งนี้เตรียมตัวกลับ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กลับ
ไม่ใช่ ก่อนขึ้นเครื่องสี่โมงใช่ก่อน
ใช่ครับขึ้นเครื่องสี่โมง
เพราะว่าเราต้องเอารถไปคืนบ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง
อ๋อ
ต้องขึ้นรถบ่ายโมง
ต้องเอารถไปคืนขึ้นบ่ายโมง แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็เราก็ต้องธุดงค์เอาบ่เรามีรถใส่แล้ว
ก็
ก็ไปเตเตอยู่ในแถวเซนเฟสนะไอเซนเออเซน
ไปแอลละปูนก็ได้
นั่น
แม่ในแก้วหนู
นะเนี่ย
อืม
เออลูก
อะลำพูนลำพูนไม่ไกล
สามสิบกิโล
สามสิบโล
ลำพูนมีอะไรให้เที่ยว
วัด
นอกจาก
สวนลำไย
พระธาตุ วัดพระธาตุนะ
เหรอ
อืม
พระธาตุอะไร
เดี๋ยวว่าลำไยแม่ลืมอ่ะปอนลืมมา
ผลิตหุ้นไทย
หนาว
อะไรเหรอแม่
แม่
ลำไย
เออลำไยลูกอ่ะ
เออ
อ๋อ
เงาะหนูก็ซื้อมาเหมือนกัน
โอ้ย
ง้อไหน
เพราะ
เงาะแม่แตง
เออน่านะง้อแม่แตงนี่
เงาะเงาะอันนั้นแม่แม่ที่ไม่เป็นพุเป็นพวงนะแม่
อืม
เออแม่เด็ดออกจากเพราะว่ามันนี่อันนี้นี่ลำไยนี่
ไม่เด็ดออก
นี่ นี่ไม่กล้ากิน
นะคุณพ่อ พ่อส้มตำอร่อยไหม
เอาสุดยอด
เออ
ว้
ได้
แม่
พ่อปรุงเอง
าว เอาพ่อพูดเอาเหรอ
พ่อปรุงเอง
น้องบีเป็นคนตำแต่พ่อเป็นคนชิม
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไม่แต่ ฮาบิดยางเขามาค้นซื่อ
เอาเหรอ
แต่ให้เบียดเพิ่มเพิ่มปลาร้าเข้าไปอีก
นี่นี่เอ้า
แล้วก็เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อย
โชว์ลำไยหน่อย นี่นี่
โอ้ยขอบคุณครับม
นี่ป้าดหน่วยบักใหญ่เลย
ี
สดๆเลยบ่ได้แม่
รถแม่เอามาจากสวน
จากสวนเลย
สดตัวแม่เหรอ
จ้ะ
ป๊าด
สวนคุณแม่ก็มีเหรอ
มี
แม่พรุ่งนี้เรา
เลิศ
เออไปสวนแม่
ไปดูสวนดีไหม
ที่สัมปะตองนั่น
ดีกว่า
ไกลไหม
สันปะ
สัมปะตองก็ประมาณประมาณสี่สิบโล
โอ้โห
โอ้โห
สี่สิบ
ไก่
โอ้ก็ไกลอยู่ถ้าสี่สิบโล
ประมาณชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
อุ้ยอยากไปอยู่ดี
ไก่อะ
แม่ตื่นกี่โมง
อยากไปชมสวนคุณแม่เนาะ
มีอะไรบ้างคะอยู่สวนนี่
ก็ไม่รู้ แม่อะตื่น
ทุเรียน
ลำไยอย่างเดียว
อยู่แต่ต้องถามพวกเธอจะตื่นกี่โมง
มีลำไยอย่างเดียวเลย
หยุด ตื่น
นั่นแหละ
หวานนะ
หนู
เที่ยง
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้พัน
ไม่นอนค่ะ
เออ
พันอีดอ แต่แม่เด็ดเอานี่ออก
แม่ละพันอีบีดอันไหนคะแม่
ฮะ
พันอีบีด
นี่ไงนี่ไงพอดีบีดไง นี่ไง
คุณพ่อตอนเวลากินหอยเขียวเด้
เออ
เขาปลูกไว้หลังบ้านไป
เพราะแถวอีสานไม่ค่อยมีไง มันจะมี
ไปขโมยกินของเขาก็ปลูกไว้หลังบ้าน
อืม
อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่ง
ประมาณหมู่บ้านหนึ่งมีต้นหนึ่งอะ
แต่มันนี่เหรอมันมันออกลูกก่อน
แม่นจะเป็นจังซั่น
แล้วก็จะ
อืม
แม่มีกี่ต้น หรือเป็นสวนเลย
เป็นสวน
ไปสวน
ป้าดแต่ว่าแม่ก็แม่ก็ต้องได้ขายด้วยใช่ไหม
มันประมาณกี่ต้นอ่ะ
อืมไม่แน่ใจ
ถึงร้อยนะถึงร้อย
โว้
สุดยอด
ร้อยต้น
แต่ให้เขาทำนะ
อ๋
ให้
อ๋อ
ให้เรา
เขาดูแลให้
อ
ให้เขาทำเรา
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาแม่ก็ต้องทำงาน
ทำมาไหวแล้ว
พ่อก็ต้องทำงานเนาะ
อยากเป็น feel แบบว่าขืนกลมออกลำไยแล้วไปกินต้นต้นแบบ
เออ
เออเออเออ
เดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวเจอกันเลยมืออื่นเนี่ยเจอกันที่สวนสวนลำไยคุณแม่เลย
ต้นมันสูง
แปดโมง
เอาใหม่ทำไมทำไมเอาใหม่เอาใหม่
แปดโมงไหน อยากกินต้นลำไยแบบฟินกินต้นแบบมันหวาน
เออ
หวานเลยเนี่ยแต่มันมียานะ กัดกินได้เลยทั้งที่เขาจะพ่นยา
อืม
อันนี้บอกได้พ่น
อืม
เดี๋ยวมันต้องกินหลังอาหารเดี๋ยวกินก่อนเนี่ย
อืมเอาเอามาโชว์
เออ
รสชาติอาหารมันเปลี่ยน
ให้เอาโชว์ให้
มันจะเปลี่ยน
แม่ก็สนเอาไว้ก่อน
F F C ดู
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวกินข้าวต่อเอาใจสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องกินหลังอาหาร
จะได้กับขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ให้มาพักอาศัยแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้อยู่ให้กินนะครับ
ครับ
พี่น้องครับ
อู้คำเมืองก่อน
คู่กับเมืองเนี่ย
เนาะ ก็สิได้กินข้าวกินหยังต่อนะพี่น้องเนาะ
คุณแม่อู้คำเมืองให้ฟัง อู้คำเมืองก่อน
อ่ะ
ฮะมันว่าว่าไง
ให้แบบว่า
เอามึงก็บอกแม่สิมึงจะพูดว่า
เออก็พูดสิ
ไม่ให้พูดว่าขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อมากนะคะ
อะไรให้แม่ฟัง
อืม
พูดเสียงดังติ
ให้พูดคำอู้คำเมืองยังไงคะ
เออ
ขอบคุณป้อกับแม่เจ้าอีกอะ
เออขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณพ่อกับแม่
เจ้า
เจ้า
ไม่ก็อีสานเหมือนเดิมอ่ะ
ขอบคุณกับไอ้ขอบคุณป้อกับแม่เจ้าอีก
เออ
ขอบคุณพ่อกับ ขอบคุณแม่กับพ่อหลาย ๆ เจ้า
เออ เอาสิพี่น้องคันคันสิท้าขอบคนอยู่นี่ขอยว่าจะได้ก็บ่ได้กินข้าวตอขอยเบิ่งแล้วคือสิออกอีสานคือเก่าพี่น้องเอาจังซั่นแหละเนาะครับเนาะเดี๋ยวทายพี่น้องให้เบิ่งนะครับ
มันเหนื่อย
ตอนนี้เฮามาพักกันอยู่ที่บ้านคุณพ่อกับคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อแรกสิไปไสต่อนะพี่น้องรอชมคลิปครับเดี๋ยวคลิปนี้
ครับ แม่แต่ไม่แต่อย่าเอาพังพินาศนะหนูหนูไม่เล่นด้วยนะ
อ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบายค่ะ
พ่อน่ารักมาก